<laughs> มันเข้าใจปะวะ เฮ้ย Alien มา Alien มา
ตาย
เฮ้ย ไอชีส
พ่อมึงต้อง
มึงมา
ตามล่า Alien ละ
แฮก ดิ
ฉันคือนักฆ่า
เฮ้ย
Alien
มึง มา
ฉันอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฉันคือนักฆ่า Alien
เฮ้ยงา งาแฮกิ เออเกมนี้ไม่ มอม้าพิมพ์ไม่ได้เหรอวะ เอ้า
นี่คุณ
แฮกดิ แฮกิ แฮกิอีกแล้ว โอ้ย อ๋อรู้สึกว่าเกมนี้ดอเด็กจะพิมพ์ไม่ได้นะ รู้สึกว่าเกมนี้แม่งเรื่องมากเหลือเกินอ่ะ
กูจะตามล่าหา Alien ละ
อะไรวะเนี่ย
แม่งโง่
Damn hack what are you doing เออ
ถามพ่อ อ๋อเหรอมึงกำลังทำอะไร
ถาม
เอ้าพ่อถามพ่อมึงอะ ที่พ่อมึง
ถาม ปู เอ้ยวูอีก ถาม ปูอะ
แม่งโง่เว้ยแม่งไม่ด่าป่า
ถาม ปูมึงอะไอ้ยะ ถาม ปู เนี่ย
พยายาม
รู้สึกว่าเกมนี้แม่งหลายคำมากเลยที่ไอ้นี่ไม่ได้
ฆ่าทิ้งแม่งนะ
ค่ายหลัง
ฆ่าทิ้งแม่ง
ตาย
ฆ่าทิ้งแม่ง รู้จัก
กูจบเย่ เราว่านะฮะถ้าเจอไอ้หลังอย่างนี้นะฮะผมว่าไม่รอดหรอกนะ ด่าภาษาไทยก็แล้วด่าภาษาอังกฤษก็แล้วมันก็ยังไม่ทำให้นะ มันก็เลยไม่จบ mission สักทีเนี่ย